โรงเรียนบ้านดอนผอุง สืบสานวัฒนธรรมลงแขกเกี่ยวข้าว บุญกุ้มข้าวใหญ่ อนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิม และเพื่อระดมผลผลิตเข้าสู่ธนาคารข้าวของโรงเรียน โดยมีนายศักดิ์สิทธิ์ สุภสร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยคณะผู้บริหาร ชาวบ้าน ผู้ปกครอง โดยข้าวที่เก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดจะจัดเก็บไว้ในธนาคารข้าวสำหรับใช้ในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน และให้ผู้ปกครองที่ข้าวไม่พอกิน สามารถยืมข้าวจากธนาคารข้าวของโรงเรียนได้
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวครับ ซึ่งเป็นประเพณีของดอนผอุงที่ทำสืบทอดกันมาหลายปีละ ซึ่งเราก็ใช้ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนแล้วก็ชุมชน แล้วก็อยากจะสะท้อนถึงวิถีของชุมชนประกอบกับทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขาได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี เมื่อเราทำบุญกุ้มข้าวใหญ่ตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งข้าวเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเอาไว้เก็บเพื่อให้เด็กเนี่ยไว้กินไว้ใช้ตลอดปี ส่วนที่ 2 คือเอาไปขายนะครับ เพื่อมาเป็นงบประมาณในการจ้างครู และส่วนที่ 3 ก็คือเอาไว้แบ่งปัน ก็คือให้ชุมชนชาวบ้านเนี่ยเขาสามารถมายืมข้าวได้ และเมื่อมีเมื่อไหร่ก็เอามาคืนครับ